Daily Done Deal โดย EverydaylyFootball สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Done Deal สรุปข่าวตลาดนักเตะแบบจัดเต็มทุกวันโดย EverydaylyFootball กลับมาพบกันกับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด กับการสรุปตลาดนักเตะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จาก ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ สโมสร Burnley ปล่อยตัวเอเตียนกรีน ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสร เอฟ ซี เฟเดริเซีย ในซูเปอร์ลีกาเดนมาร์ก โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา
สโมสร Leeds United ปล่อยตัวแซมกรีนวูดกองกลางตัวรุกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปี ให้สโมสรโปกอนเซซิน ในลีกสูงสุดโปแลนด์ ค่าตัวประมาณ สอง ล้านยูโร สัญญาสามบวกหนึ่งปี
สโมสร Newcastle United ปล่อยยืมแมตต์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปี ให้สโมสรมิดเดิลสโบรในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล สโมสรซันเดอร์แลนด์ปล่อยยืมลูอิสเซเมโด กองหน้าชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรโมไลเลนเซ่ในลีกาโปรตุเกสใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล
แดนนี่ อิงส์กองหน้าชาวอังกฤษวัย สามสิบสาม ปี ย้ายร่วมสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดเซ็นสัญญาหนึ่งบวกหนึ่งปี
มาต่อกันที่ LaLiga สเปน สโมสรเอลเช่ ยืมตัวอินยากี้เปนยาผู้รักษาประตูชาวสเปนวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรบาร์เซโลนามาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล สโมสรเกตาเฟ่ยืมตัวอเลฮันโดรเมตตันซากองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวสเปนวัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรแอตเลติโกมาดริดมาช่วยทีมสำรอง หนึ่ง ฤดูกาล สโมสรเอสปันยอนคว้าตัวชาลส์พิเคิลกองกลางตัวรับชาวดีอาร์คองโกวัย ยี่สิบแปด ปี จากสโมสรเครโมเนเซ่โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญาหนึ่งบวกหนึ่งปี
สโมสรเอสปันยอนคว้าตัวชาบี้ เปลเกซูเอโล แบ็กซ้ายชาวสเปน วัย ยี่สิบสอง ปี มาร่วมทีมสำรองหลังจากหมดสัญญากับสโมสร Real Betis สัญญา หนึ่ง ปี
สโมสรมาโยกาปล่อยยืมดานิเอลลูน่ากองกลางตัวรุกชาวโคลัมเบียวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรฮูเอสกาใน LaLiga สอง สเปนใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล
สโมสรเรอัลเบติสปล่อยยืมเจ้าเฟอร์ซูรา ปีกขวาดาวรุ่งชาวบราซิลวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรยูดีอีบิซ่าในปรีเมราเฟเดราซิออนสเปน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรบียาร์เรอัลยืมตัวเคนเนอร์รอน ปีกขวาดาวรุ่งชาวสเปนวัย สิบแปด ปี จากสโมสร ซี เอฟ Intercity ในเซกุนดาเฟเดราซิออนสเปน มาช่วยทีมเยาวชน หนึ่ง ฤดูกาล มาต่อกันที่กันโช Serie A อิตาลี สโมสรโบโลญญาปล่อยยืมนาอิมบายาน กองกลางดาวรุ่งชาวโมร็อกโกวัย ยี่สิบ ปี
ให้สโมสรฟอจจ้าในเซเรียซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเฮลัสเวโรนายืมตัวอาเมล เบลล่าคอชชับกองหลังชาวเยอรมันวัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ ห้าแสน ยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรเฮลลัสเวโรนายืมตัวกิฟออบันกองหน้าชาวไนจีเรียวัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสร Hoffenheim มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลค่ายืมตัวประมาณ ห้าแสน ยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรยูเวนตุส ปล่อยตัวเตียโกจาโลกองหลังชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรเบซิกตัส ในซูเปอร์ลีกตุรกีค่าตัวประมาณ สามจุดห้า ล้านยูโร สัญญา สาม ปี
สโมสรยูเวนตุส ปล่อยยืมเลโอนาร์โดเซรีกองหน้าชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรบารีในเซรีบีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร และสามารถซื้อกลับได้
สโมสรปาม่าปล่อยยืมปีเตอร์อาโมรัน กองหลังชาวสวีเดนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรเซเซนาในเซรีบีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร และสามารถซื้อกลับได้
สโมสรปิซ่า ปล่อยยืมอันเดรียเบเคตโต กองกลางชาวอิตาลีวัย สามสิบ ปี ให้สโมสรวิสเปซาโร ในเซเรียซีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรปิซ่า ปล่อยยืมแมทเทียซาร่ากองกลางดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรตอเรส ในเซเรียซีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรเลเช่ คว้าตัวนิโคลาสตูลิช กองหน้าทีมชาติเซอร์เบีย วัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรชาเลรัว ในเบลเยียมโปรลีก ค่าตัวประมาณ ห้า ล้านยูโร สัญญา สี่บวกหนึ่ง ปี
สโมสรซาซูโอโล ปล่อยยืมอากุสติน อาวาเรส กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยวัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรมอนซาในเซเรียบีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร
สโมสรซาซูโอโล ปล่อยยืมอเลสซานโดร รุสโซ ผู้รักษาประตูชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรจูลิอาโน ในเซเรียซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรซาซูโอโล ปล่อยยืมดานิเอล โครซาริออล แบ็คขวาดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรจูริอาโนวาในซีรีดีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล ปิดท้ายที่บุนเดสลีกาเยอรมัน
สโมสรโบรุเซียดอร์ทมุนด์ยืมตัว อารอน อันเซลมิโน กองหลังดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรเชลซี มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสร Hoffenheim ปล่อยตัวฟินเบเกอร์ กองกลางชาวเยอรมันวัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรเดินแบก ในบุนเดสลีกา สอง เยอรมัน ค่าตัวประมาณ สองจุดห้า แสนยูโร โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา
หลุยส์ชูเซ่แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวเยอรมัน วัย ยี่สิบ ปี ย้ายร่วมสโมสรรอตไวส์เออร์เฟือในเรกิโอนาลลิกาเยอรมัน หลังจากหมดสัญญากับสโมสร Hoffenheim เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal โดย Everyday Football ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย มีความคิดเห็นยังไงกับดีลวันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ